สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปางก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้นะคะไม่เยอะนะคะปลูกอยู่ในกระถางหรือมีแปลงผักหลังบ้านหน้าบ้านของเรานะคะใบเขียวใบงามบำรุงดินด้วยค่ะ ทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยเราจะไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ง่ายมากเลยวันนี้ยายปางก็จะใช้กาแฟนะคะ1ซองนะคะจะเป็นกาแฟยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเขาจะมีไนโตรเจนสูง ทำให้พืชผักของเรานะคะเร่งโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีเลยแล้วก็ป้องกันพวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยได้ด้วยนะคะเพราะว่าในกาแฟเขาจะมีกลิ่นฉุน ยายปางก็จะเอาใส่ลงไป1ซอง ส่วนน้ำนะคะยายปางใช้5ลิตรค่ะเอาเทลงไปเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยยายปังก็จะใช้น้ำส้มควนไม้นะคะป้องกันพวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยพวกมดแมลงต่างๆนะคะที่มาทำลายพืชผักของเราเนี่ยค่ะ น้ำส้มควนไม้ก็ได้มาจากธรรมชาตินะคะคือการเผาถ่านเผาไหม้นั่นเองยายปังก็จะเอาใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะกะเอาค่ะเราทำใช้เองเนาะ นี่ค่ะ2ช้อนโต๊ะ เราก็คนนะคะส่วนผสมทั้งหมดนะคะให้เข้ากันให้ดี บำรุงพืชผักของเรานะคะเร่งโตเร่งเขียวเร่งงามเนี่ยค่ะแล้วก็บำรุงดินด้วยนะคะ ป้องกันแมลงด้วยนะคะต้องไปทำหลายอย่างเนาะ เราก็ป้องกันแมลงไปด้วยแล้วก็บำรุงพืชผักของเราไปด้วยค่ะ พืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลบำรุงได้หมดเลย พืชผักกินใบนะคะ ส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้วนะคะเราก็จะไปลดกันเลย ทำง่ายๆนะคะบำรุงพืชผัก ที่เราปลูกเอาไว้เก็บกินเองนะคะในกระถางสวนเล็กๆหน้าบ้านหลังบ้านของเราเนาะ เราก็จะใช้รดเลยนะคะ พืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ป้องกันพวกเพลี้ยพวกหนอนแมลงต่างๆนะคะ แล้วก็บำรุงทำให้ดินของเราเนี่ยค่ะร่วนซุยด้วยนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ใบกะเพราใบใหญ่มากเลยค่ะ ต้นหอมกำลังงามเลยค่ะ ใช้รดได้เลยนะคะ พริกต้นนี้นะคะ ที่ยายปานป้องกันแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยออกดอกนะคะ ติดลูกอย่างดีเลยค่ะ ต้นก็สูงด้วยนะคะ บำรุงเอาไว้เลย เนี่ยค่ะกำลังออกดอกเลย
ยายปางก็จะใช้รดอาทิตย์ละ2 ครั้ง
เพลี้ยหนอนก็หายแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มหายแล้วเนาะใบก็หยิกอยู่ก็แต่ก็ไม่มีเพลี้ยนะคะ กำลังออกดอกติดลูกเลยค่ะ ยายปังก็จะมาใช้รดไม้ประดับนะคะกำลังแตกกองามเลยค่ะ ใบสวยมากเลย นะคะ ใช้รดได้กับ ไม้ประดับทุกชนิดเลยนะคะ ป้องกันพวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยเนี่ยค่ะบำรุงดินด้วยนะคะ สูตรเดียวจบเลยนะคะทำง่ายๆไม่ยุ่งยากด้วยนะคะบำรุงได้กับไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล พืชผักกินใบบำรุงได้หมดเลยนะคะทำง่ายๆค่ะท่านผู้ชมก็ลองไปบำรุงใส่ปุ๋ยแล้วก็ป้องกันแมลงดูนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ